สวัสดีครับวันนี้เราก็มาส่งรถใหม่นะครับเป็น ซานี่สี่เสานะฮะขนาด 3.5 นะครับผม นี่ก็คือบรรยากาศ ใช้งานของลูกค้าครับของบริษัทบุญเจริญนะครับผม ก็ใหญ่โตมากๆเลยครับผม
สวัสดีค่ะ ต้นรักนะคะ เป็นเซลล์ของซานี่สาขาฉะเชิงเทรานะคะ วันนี้เราจะมาส่ง รถให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว 35U 4 เสาไม่มีแอร์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จิ๋วแต่แจ๋วมันเป็นยังไงนะคะ อันนี้คือหน้างานของลูกค้าที่เรามาส่งวันนี้นะคะ ก็คือที่กรุงเทพเนาะ พูดง่ายๆคือหลังเมกะเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสมรรถภาพของรถจิ๋วแต่แจ๋ว SY35U ซานี่เรา เจ๋งขนาดไหน ตอนนี้ลูกค้ามีโปรโมชั่นอะไรบ้างที่ลูกค้าซื้อในวันนี้นะคะ ก็คือดาว 10%นะคะ ผ่อน 5 ปีก็คือ 60 งวดนะคะสำหรับลูกค้าที่ออกในนามบริษัทนะคะ แต่ส่วนในกรณีของจิ๋วแต่แจ๋วตัวนี้ที่มาส่งให้ลูกค้านะคะ ลูกค้าดาวที่ 15% นะคะ แล้วก็ผ่อน 5 ปี 60 งวด เราสามารถจัดให้ลูกค้าได้ตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ โปรโมชั่นผ่อนสบาย ยาวๆ นานๆ อยู่กับเราไปตลอดนะคะ
ครับผมสวัสดีครับผมก็หนึ่งสหกรณ์ชลบุรีครับผมวันนี้ผมก็ขอฝากรุ่นนี้นะฮะจิ๋วแต่แจ๋วไว้ใน
ใช่ค่ะ
พี่ๆที่สนใจทุกท่านนะครับ
ของเรามีรุ่นอะไรบ้างคะคุณหนึ่ง
ก็มีรุ่น3ตันนะฮะ3ตันนี้ก็คือ SY35U จะมีทั้งแบบ
สี่เสา
ตู้แอร์และสี่เสานะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มี5ตัน5นะคะ
ครับผม
ตู้แอร์นะคะ แล้วก็7ตัน5 ค่ะ
ครับใช่ครับ
SY35U ไม่มีแอร์กับมีแอร์
ครับผม
SY555C
ครับครับ
นะคะ แล้วก็ SY75C ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้ทั้งต้นรักแล้วก็หนึ่งประจำที่ไหนคะ
ครับผม สาขาชลบุรีครับผมสหกรณ์ชลบุรีครับผม
ติดต่อเบอร์อะไรดีคะ
เบอร์ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยฮะ
ขอพูดเลยค่ะ
ครับ
0
065ครับ7480119ครับผม
โอเคนะคะ วันนี้ต้นรักกับหนึ่งก็ขออนุญาตลา ลูกค้าทุกท่านนะคะ ถ้าอยาก จิ๋วแต่แจ๋วที่หน้างานตัวเองติดต่อมาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับผม <laughs>
เขาบอกถ้ามันสั่นก็ต้องมีพักพื้นไว้ถ้ามันสั่นแล้วเขย่า แล้วต้องพยายามบังคับให้นิ่งๆ